สวัสดีครับ เช้านี้รู้สึกมีความคึกคักนะครับเห็นว่ามีรถมาไหว้เจ้าแถวนี้ พอสมควรเลยแต่เข้าใจว่าวันที่ไหว้น่าจะเป็นวันที่10มั้งแต่ว่าวันนี้วันที่9โอเคคงจะเป็นความสะดวกหรืออะไรของแต่ละบุคคลนะครับวันนี้ขอมา แบ่งปันตั้งชื่อเรื่องว่าความบังเอิญ ที่ต้องเผชิญกับชีวิตประมาณนี้นะครับ เรามาถอดความหมายที่เราจะมาแบ่งปันกันคำแรกประโยคแรกก็คือความบังเอิญ เราคุ้นเคยกันนะว่าเราจะพูดถึงประโยคนี้เป็นจังหวะชีวิตเรื่อยๆถ้าเราคิดดีๆวันหนึ่ง ต้องมีอะไรสักอย่าง ที่ว่าเราจะเอามาเปรียบเทียบกับบริบทนี้ บังเอิญตื่นสายบังเอิญอาหารที่ชอบมาบังเอิญรถว่าง บังเอิญ เจอคนนั้นบังเอิญเจอคนนี้บังเอิญ ของนั่นหมดนี่หมด ไอ้ความบังเอิญเนี่ยผมว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่มันอยู่คู่กับเรามาจนที่เรา คิดว่า เราเคยชินแล้วเราลืมคิดถึงมันนะครับเดี๋ยวเราลองไปค่อยๆคิดถึงมันแต่คนนี้ประโยคที่สองก็คือที่บอกว่าความบังเอิญที่ต้องเผชิญ ใช้ชีวิต คือความหมายว่าพอเรามีความบังเอิญเกิดขึ้นเราก็ต้องเผชิญกับมันไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบก็ตามอย่างที่บอกว่าไอ้ความบังเอิญเนี่ยมันมีนัยยะอยู่สองอย่างแล้วกันนะครับอย่างแรกคือบังเอิญดี อันที่สองคือ บังเอิญร้ายแต่จริงๆมันก็มีบังเอิญแบบปานกลางบอกไม่ถูกเหมือนกันนะฮะแต่เอาเป็นว่าไอ้บังเอิญทั้งสองอย่างดีและร้ายเนี่ยมันทำให้เราต้องเผชิญกับการอยู่การใช้ชีวิตกับมันทั้งๆที่เราอาจจะ ชอบไม่ชอบก็ตามยกตัวอย่างเราไปบังเอิญเจอกับคนที่เราไม่อยากเจอ นะครับแล้วพอเราเจอแล้วเราจะต้องทำตัวยังไงจะต้องใช้ชีวิตยังไง เราก็จะบอกโอ้โหบังเอิญเจอจริงๆไม่อยากจะเจอเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือเราบังเอิญถูกหวย หรือเราบังเอิญอะไรสักอย่างที่มันดีกับชีวิตพอเราเจอปุ๊บเราจะใช้ชีวิตกับมันยังไงพูดง่ายๆว่าไอ้ความบังเอิญเนี่ยมันอยู่กับความไม่มีแบบแผน นะครับ ถ้าเราไปคิดว่ามันมีหรือเปล่าหรือมันเกิดจากเหตุ ทำให้เกิดผลอันนี้มันก็อยู่ที่คนไปคิด วิเคราะห์นะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าความบังเอิญมันมีเสน่ห์อะไรที่แปลกประหลาดอย่างหนึ่ง มันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ตั้งใจแล้วมันก็เกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไปนั่นมาเข้าศาสนาได้ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับโอเคแรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้ก็มาจากหลายอย่าง ที่ผมมานั่งคิดว่าบางทีอย่างที่อันแรกเนี่ยเราไปบังเอิญเจอใครสักคนที่เราอยากเจอหรือไม่อยากเจอ ไม่ว่าจะเจอด้วยของจริงหรือเจอใน เขาเรียกว่าอะไรอะ ในโซเชียลหรือในอะไรก็แล้วแต่หรือในโลกเสมือนนะครับถ้าเราไปเจอเราคิดยังไงเราอยากจะรู้จักเขาให้มากขึ้นว่าไอ้ที่ผ่านมาเขาไปทำอะไรมาหรือเปล่าหรือว่าเราเจอแล้วเราก็เอ๊ะ ตกใจกลัวว่าเขาจะมารู้ในสิ่งที่เราเป็นนู่นเป็นนี่หรือเปล่า หรือว่าอะไรต่างๆหรือ ในข่าวคราวทั่วไปที่เราบังเอิญไปรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้หรือคนที่อยากจะมีความลับแต่ก็ออกมาเปิดเผยหรือคนที่เคยทำอะไรไว้นานแล้วโพสต์ไว้อย่างที่เขาบอก Digital Footprint นะครับก็ต้องมีคนไปขุดนั่นเป็นความบังเอิญหรือเปล่าหรือเขาขุดให้เกิดขึ้น มานะครับไอ้ตรงนี้ก็น่าสนใจที่เราจะคิดเราลองมาย้อนดูตั้งแต่เกิดเราบังเอิญเกิดมาเป็นลูกแม่ลูกพ่อนี้ มันบังเอิญไหม เราบังเอิญได้เรียนโรงเรียนนี้เพราะความตั้งใจของพ่อแม่เราหรือเพราะความบังเอิญเราไปอยู่แถวนั้นหรือเพราะความบังเอิญที่ญาติแนะนำเราบังเอิญเรียน สูงขึ้นมาเข้ามหาวิทยาลัยเลือกไว้สมัยก่อนเนาะตอนนี้อาจจะดีขึ้นอยู่นี้มีความตั้งใจในการทำ portfolio ไปสมมสมัยก่อน สอบเข้า entrance เลือกอันดับ 1-6 อะไรประมาณนี้นะจำไม่ได้แล้วนานมากแล้ว มันบังเอิญหรือเปล่าที่เราจะไปได้2 3 4 5 6ไอ้ทุกอย่างมันคล้ายกับเราเลือกจริงแต่มันบังเอิญที่มันจะขีดชีวิตเราหรือเปล่าว่าเราจะต้องไปลงคณะนี้แล้วก็เข้าไปเรียนว่าไปบังเอิญเรียนจบมามีเพื่อนจบมาเราบังเอิญหรือเปล่าที่เราไปสมัครงานก็เหมือนกับที่เราไปสอบเลย ส่งใบสมัครไปหลายที่อาจจะมีความแตกต่างทางสายงานบ้าง แล้วเราบังเอิญไปเข้าตรงนี้ ทำให้เราต้องไปใช้ชีวิตครึ่งค่อนชีวิตกับการทำงานแบบนี้มีเพื่อนแบบนี้แล้วบังเอิญหรือเปล่าที่ไปเจอเจ้าสาวในอนาคตเราอยู่ในที่ทำงาน อะไรต่างๆนี่คือความบังเอิญหรือเปล่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความบังเอิญหรือมันจะเป็นกรอบของ อะไรความเชื่อของพระเจ้าความเชื่อของสรรพสิ่งอะไรก็แล้วแต่แต่อยากให้รู้ว่าไอ้ความบังเอิญนั้น มันก็จะเกิดขึ้นไปทุกวัน มันอยู่ที่เราจะคิดมุมมองว่ามันเป็นความบังเอิญหรือมันเป็นความวางแผนที่เราจัดสรร เองหรือใครจัดสรรหรือใครลิขิตบางทีมันไม่สำคัญเท่ากับการที่เราเจอแล้วเราจะเลือกใช้ชีวิตกับความบังเอิญนั้นอย่างไร เมื่อเราเจอความบังเอิญนั้น เราจะเลือกทางไหนที่จะเดิน และเราจำเป็นที่จะอยู่กับมันณตอนนั้นยังไงให้ดูดีมีความสุข อันนี้ต่างหากสุดท้ายก็ฝากไว้ว่าวันนี้ เราทั้งหมดรวมทั้งผมไม่ว่าจะบังเอิญเจออะไร ก็ขอให้คิดว่าสิ่งนั้นมันเป็นของขวัญเล็กๆ ที่เอาเข้ามาให้เราสนุกสนานเอาเข้ามาให้เราเผชิญกับชีวิต ที่มีคุณค่าไม่ว่ากับเราตัวเองกับคนใกล้ชิดและโลกนี้ ก็เท่านั้นก็น่าจะเพียงพอสำหรับการรับกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาและอยู่กับมัน